มาไม่ได้เล่นภาคเจ็ดซะนานเลยไปลุย ระดับ Chaos
A world of virtue ruled by righteousness.
โลกที่มี ความสันติสุขและปกครองด้วยความเป็นธรรม
That was the goal that Zhuge Liang put before Liu Bei.
นั่นคือเป้าหมายของจูกัด เหลียง ที่พูดไว้ต่อหน้าเล่าปี
However, with his current strength,
อย่างไร ก็ตามความแข็งแกร่งของเขาณ
such a world was but a far-off dream.
ปัจจุบันนี้ โลกของเขาก็ยังเป็นเพียงแค่ความฝันอันห่างไกลเป็น เพียงเป็นเพียง
His weakness was underscored by the fact that Cao Cao's army
<laughs> จุดอ่อนของเขา ถูกย้ำเตือน ด้วยกองทัพของ
had once again launched an attack on the province of Jing.
โจโฉ ที่บุกเข้า ตีมณฑลจิ้นอีกครั้ง
Although Zhuge Liang's clever tactics allowed them to avoid catastrophe,
แม้ว่ากลยุทธ์ของขงเบ้ง จะทำให้ พวกเขาหลีกเลี่ยง
Liu Bei's future seemed grim indeed.
ภัยพิบัติมาได้แต่อนาคตของเล่าปีก็ ยัง
Following Liu Biao's death,
มืดมนอยู่ดี
his successor Liu Cong surrendered to Cao Cao.
หลังจากการตายของเล่า เปียว เล่าอ๋องก็ขึ้นรับตำแหน่งและยอมจำนนต่อโจโฉ ยอมง่ายเหลือเกิน
With nothing left to fight for, Liu Bei fled from Cao Cao's army and headed south.
เมื่อไม่มีอะไรจะ เสียแล้ว เล่าปีจึงหนีออกจากกองทัพโจโฉและมุ่งหน้าลงใต้
Time was of the essence, but something was slowing down the pace of his army's march.
เวลา คือสิ่งสำคัญ แต่มีบางอย่างที่ทำให้กองทัพของเขาเดินช้าลง
The reason? Liu Bei had taken all of the people from Jing with him.
นั่นก็คือ เล่าปี พาชาว บ้านจากจิ้นไปกับเขาด้วย
His virtue served as a beacon for the downtrodden.
คุณธรรมที่เขามี คือสิ่งที่ผู้ที่ถูกกดขี่ต้องการ
And Liu Bei too refused to give up on his comrades, who dreamed like he did
และเล่าปี ก็ ปฏิเสธ ที่จะยอมแพ้ต่อสหายเก่าของเขา
of a world of peace.
เพื่อที่จะฝันเห็นโลกที่มี แต่สันติภาพ
Slowed down by the people, Liu Bei's army was finally caught by Cao Cao at Changban.
เมื่อประชาชนเคลื่อนที่ได้ ช้าลง ในที่สุดทัพของโจโฉก็ตามมาทันที่ชางบานในที่สุด
Was the world of virtue destined to end as a dream before the overwhelming might of Cao Cao's army?
โลก แห่งความยุติธรรม จะถูกกำหนดให้จบลงณที่นี่ หรือไม่ จะถูกกองทัพของโจโฉตีแตกได้หรือ เปล่า
Liu Bei and Zhao Yun,
เล่าปี และจูล่ง
as well as the people themselves,
รวมถึงพวก ชาวบ้าน
were about to be tested.
กำลังจะถูกทดสอบณบัดนี้ มาแล้วจูล่ง Battle of ชางบาน ตัวละครที่อาภัพในประวัติศาสตร์ แต่คือพระเอกในวรรณกรรม มาแล้ว cutscene อ๋อชาวบ้านหนีตาย <laughs> เอาไม่อยู่ เออ
Lord Liu Bei's son!
ลูกชายของท่านเล่า ปี
He's been left behind!
ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
What?
อะไรเนาะ นี่นี่เป็นเรื่องที่แย่มาก
Leave it to me.
เดี๋ยวเป็นหน้าที่ฉันเอง
I will bring him to safety. You must keep moving.
ข้าจะบุกไปช่วย เขา ส่วนท่านก็รีบหนีไป โอเค มาเตียวหุยฮะ มาเลยเนี่ยครับตรงตามวรรณกรรม ฉากนี้ เฮ้เฮ้ ฝ่าทัพรับอาเตา เตียวหุยเฝ้าสะพานฮะมาแล้วอย่างเท่อะโคตรพระเอกอะ
Leave these guys to me, boy!
ตรงนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองไอ้น้อง
All right.
ได้เลย ไปครับเพลงก็เล้าใจโอ้โห
We must find our lord's son.
มามา
He's been left behind somewhere around here.
เราต้องตามหาลูกชายของท่านเล่าปีเขาถูก
We must get to him before Cao Cao's forces do.
ทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่ง เราต้องรีบหาก่อนที่กองทัพของโจโฉจะเจอ ช่วยด้วยช่วยด้วยสองจุดสีเขียวรีบไปเลย มา ยากไหมยากเพราะว่าผมกลัวอย่างเดียวเนี่ยภาคเนี้ยไอ้พวกนักธนูแม่งตีแม่งโคตรแรงเลย
Smart you.
จ่อ
Don't make me laugh.
ฮึบซึมเอาสิ มูโซ จอ ภาพยังสวย เฮ้ยจ้า ชึบ เฮือ เอาสิ โดนไปอีก เฮ้ยจื้อ ไม่โดนบล็อกเหรอ เอาสิ จ้า ซึม โอเคสมาธิสมาธิ ใจเย็นนะมันตีแรงนะ ฮึบโอ้โหไม่โดน อายไม่โดนโอ้โหเสียดายว่ะ เฮ้ย ไอ้จ้าเรียบร้อยนะฮะ โอเคไปกันต่อ เออขอบคุณมากเลยขอรับ ไปช่วยชาวบ้านได้หนึ่งจุด รองเท้านี่เพิ่มพลังความเร็วให้กับม้าด้วยโอ้โหแม่งอย่างชอบกับภาคเนี้ย มันมีอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์เรามากเลยภาคเนี้ย โอเคมา โดน ย่อ ลากไปหาพวกนักธนูให้ได้ แม่งต้องจัดการมันก่อนเนี่ยไอ้เอ้ จ้ามา ย่อโอเค โดนอีก เหลียวอืมพวกนักธนู ไม่ได้กูเห็นนะ เอาอีกเอาอีกโอ้กดมูโซมันมากเลย อุ้ย เฮ้ยเอออ้าว อยู่สักไกลเลยมึง เออจะฆ่าชาวบ้านเหรอบังอาจจึ๊ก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 ขึ้นโอเค เอาหาเร็วขึ้นปะโถเอ้ย ย่อ เฮ้ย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  ย่อ เฮ้ยมันโถขอบคุณครับ เออ จ้าอันนี้ก็ ไอ้แต่ชาวบ้านไม่โดนอีกเอ้ย เอ๊ะขึ้นลั่นแหละสวย เฮ้อ จ้า บึ้ม โอ้ยน้ำลายกระเด็น ย่อเฮ้ยย่อ เอ๊ะอีกที เรียบร้อยจ้าฮ่าฮ่าว้าว เฮ้ยมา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 เนี่ย
Another obstacle in the path of justice has fallen before.
แล้วก็เก็บรองเท้า เพิ่มความเร็ว ตอนนี้ก็ขึ้นบน จุดสีเขียวข้างบน จุดตรงนั้นเพื่อ <laughs> นี่มันต้องเข้าประตูนี้ อันนี้ฉากนี้มันก๊อปจากภาคหกนะ โอเคเปิดประตูเร็วดิ ฮัลโหล
You have truly earned your reputation.
ท่านนี่มีชื่อเสียงอย่างแท้จริง
Such a display will boost the morale of our troops.
การกระทำของท่านเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับทัพเรา <laughs> ไม่ต้องมีหลอดกำลังใจครับภาคเนี้ย <laughs> เฮ้ นายท่าน ข้าอยู่นี่ช่วยด้วย เออประตูเปิดแล้วมีสองตัว มา มาโดน อืมอืม เฮ้ยโบนัสธนูเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเยอะเออจัดการมันก่อน จ๋อ เอาอีกใส่แม่งให้หมดหลอด เออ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 เดี๋ยว ไอ้อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ย แม่งเอ้ย ไอ้ กดมูโซแม่งโคตรมันอะ จ่อจ่อเอาดิ อามันโถมันโถมันโถฮ่าฮ่า โดน จ่อ เฮ้ยจ่อเฮ้ยจุ๊บจุ๊บตึ๊บ ตึ้มเอ้าไม่โดนเสียดายมาก เฮ้ย จ่อ โดน ฮึบจ่อ ตามหาลูกชายของเราไปให้เจอ จ่อ เฮ้ยจึ๊กจึ๊กเรียบร้อย เอ๊ะ มาไปกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมา ฮะโอ่งเสร็จ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เย้ มันโถลูกเดียวฮัลโหล เอ้ยผิดทางเดี๋ยว
Thank you so much.
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปจุดสีเขียวนั่นแหละน่าจะเป็นอาเต้าเธอจำไม่ผิดนะ มันต้องใช่เด้สองมาแล้ว
You think you can outsmart
มามันต้องสนแล้วไป แล้วหาเต้า
Don't make me laugh.
เออมันต้องอย่างนี้สิ เออไม่ใช่พาโกพาโกอะไรก็ไม่รู้ โอเค โอ้เข้าไปฮ่าฮ่า มาแล้วมาแล้วอาเต้า อ่ะมีสตู
You have no one to watch your back.
จิจ่อ
Then die!
ตึ้ม เอ๊ะโดนอยู่เออโดน
I shall own the battle.
เอ้ย ไอ้พวกเวน จ้า โอ้โหแม่งเกือบตาย
I shall own the battle.
ตายอือ เฮ้ยจ่อจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ขึ้นไม่ไม่ขึ้น ตึ้ม อ่ะโดนอีก อ๋อ เฮ้ยจ้า นี่อะไรขึ้นโอ้โหอะไรกันวะ นี่ ตึ้ม จึ๊กจึ๊ก จ้า ห้า โอนงูโซกลางอากาศไม่ อือเฮ้ยจ้าอีกนิด ย่อจบ วู้
Remember that! For yours is the first head I shall
ของกินของกิน ชุดเกาะ
Another obstacle in the path of
ของกินของกินเร็ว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 
fallen before me.
โอเค
What's that?
อ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยประตูปิด cutscene อ่า
My lord.
นายท่านอ้าวเจอแล้ว อาเต้าตัวน้อยๆ ไม่ต้องกลัว
I will keep you safe, little one.
ข้าจะปกป้องท่านเอง นายน้อย
I swear it.
ขอสาบาน ด้วยชีวิตของข้า อ่าโอเคเก็บ ไป ออกจากที่นี่ ประตูเปิดแล้ว
There's no need to stay here any longer.
เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป เรารีบหนีกันเร็วขึ้นมากันเลยขึ้นมาแล้วรีบหนี ไปครับไปจุดสีเขียวไปหา เตียวเอ็กเต็ก โอเคไป ฉากเดียวกันกับภาคหก <laughs> ไอตัวนี้ไม่ต้องสนใจไปเลยยาวๆ โอเค เอาประตูปิด เวแล้ว
As much as I
เอาเตียวขับมานี่
the idea of attacking a man carrying a child,
มูโซ ข้าไม่อยากทำลายชายที่อุ้มเด็กหรอกนะ
let you leave.
แต่ข้าคงจะปล่อยเจ้าไปไม่ได้โอ้ยจะตายเฮ้ย เฮ้ยอืมไอพวกนัทนูเฮีย มา โดนอีกนั่นแหละโอ้ยมีกลุ่มนึงโอ้ยกูจะตายกูจะตายกูได้เล่นใหม่ไหมเนี่ยโอ้โหภาคนี้เล่นยากด้วย โดน อือกดมูโซกันกระจาย ย่อ เอาไปอีกเออ ไว้ใจไม่ได้เอาอีก โอ้โห มากันเรื่อยๆโดนกันเรื่อยๆ เออบล็อกเหรอบล็อกเหรอ เฮ้ยจ่อ โดนไปอีกที เอ้ยตายไหมเรียบร้อยโอเคแม่งโอ้โห เหลือตัว
My fighting
โอ้เหนื่อยมาก
be soiled
เกือบแล้ว
I shall return.
ขึ้นนั่นแหละ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
โอ้ จ้า ฮ่า เดี๋ยวมา ฮึบ เอ้ยไม่ถึง บอกเหรอ
If we can get over
โดนทะลวง
Come on!
เราต้องรีบข้ามสะพานแล้ว
Reputation.
เย้
Such a display
เรียบร้อย
the morale of our troops.
เฮ้ยเกือบตาย เย้ไป เฮ้ยผิดทาง รีบไปเลยน่าจะไม่มีอะไรมาขวางทางแล้วมั้ง โล่งๆครับ <laughs> แม่เพลงก็เร้าใจเหลือเกิน มันต้องอย่างนี้สิวะภาคเนี้ย แต่เสียดายไม่มีเนื้อเรื่องของลิโป้ <laughs> แก พุ่งไปเลย แกถึงสะพานแล้วสะพานเตียงปันเกี้ยวโอ้โหอยู่กัน เป็นกลุ่มใหญ่
So you
งั้นก็ต้องโดน
I'll crush you like all of
โอ้เข้าไปฮ่าฮ่า จ้าโดนอีก เอ้ยเออเอาอีก นั่นแหละสี่ร้อยตัวโอ้โหเอ้ยตามทับมันก่อนฮ่าฮ่าขอบคุณครับโดน จ้า โอ้โหหาย เย้อะไร จ้า โอน ถึงไหม โอ้ไปไม่ถึงไม่เป็นไร เฮ้ยยุบ จ้า ฮ่า อีกนิด ซึมโอ้ยไม่โดนด้วย เออเรียบร้อยเหล็กตัว ฮึบ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
จ้า โดน เรียบร้อยจ้าจบโอ้โห เฮ้ด่านต่อเนื่อง ท่านเตียวหุย อ่า ไปละ ฝากด้วย <laughs> เอาละมาคราวนี้ก็เตียวหุยสินะ อ่าเฝ้าสะพานมันต้องอย่างนี้ดิ ข้าคือเตียวหุยผู้ยิ่งใหญ่
Of you who wish to
มันผู้ใดปรารถนาความตาย ก็ก้าวมาได้เลย แม่เสียงคำราม เรียบร้อย <laughs> ฮะ
Bring it on!
ถ้าอยากตายก็เข้ามา ไปลุย เฮ้ยจ้า เฮือ ไฟแผดเผาไอ้พวกอธรรม ไม่มีใครผ่านตรงนี้ไปได้หรอกเว้ย จ้า ทุลมกำลังไปที่ท่าเรือแล้วโอ้ยลิ้นรัวเฮือ ปัน ตึม เอาสิ หมูโซเรื่อยๆนั่นแหละปั่น เคลี้ยงทิ้ง จ้า เอาซิ อย่างมันนะด่านเนี้ย เฮือ ชุบโอ้โหตีแรงตีแรงเฮือ ตึมเย้อ้าโดนตอด อะไรของเจ้า โดน มับเขาให้เอ้ยมับผิดตัว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ย นั่นแหละ เก็บชุดเกราะมา เฮ้ยโอ้ยกลางอากาศเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยไม่ใช่เดวิลเมคายนะเว้ยเออ ตอนเรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งตัว แต่มาเรื่อยๆว่ะ ไม่ใช่ปัญหาเรียบร้อยจ้า มาเซ่ สองร้อยตัวแล้วโอ้โห ลงมาเรื่อยๆเว้ย จ้า เฮ้ย เรามาถึงครึ่งทางแล้วเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเออ หมุน เหวี่ยงไป เอาอีก เออกดมูโซกันกระจายภาคเนี้ยจ้า
Have truly earned your reputation.
เออ อุ้ยยัง
Will boost the morale of our
ฮ่าโว้ จ้า ซึม มาสิวะ โดน นี่แหละ อ้อ เฮ้ยโอ้โหไม่ ท่าสุดท้ายแม่งไม่โดน damage อะไรกันวะ สังเกตมาหลายรอบแล้วเนี่ย ฮ่า ปุ๊บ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  เออตัวนี้โดน <laughs> เอาเลย เออแปลก เฮ้ยจ้า อายเรียบร้อย ฮ่า
We had the upper hand.
เก็บมา โดน หมุน เวียง อะไรอะไรโดดอะไร บับเข้าให้ เฮีย ไอ้ขวาน โอเค เอาล่ะคิดว่าพอแล้ว ถึงคราวที่เราจะต้องหนีแล้ว แต่เดี๋ยวกำลังมันเออ เหวียงอัด ฮ่าฮ่าเฮ้ยโจโฉมา เดี๋ยวสิ เฮ้ยเอ้ยเตียวเร็วเตียวเร็วเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอ่ะแปดร้อยตัว ฮะหันตัวต้องมาแล้ว เอ้องององ
To me.
เอ้าไม่โดนฟันไม่โดน เย้มา เฮ้ยมันเยอะ โดน ไอ้มันวิ่งข้ามสะพานไปแล้ว ไอ้เขาถูล่อเขาถูก่อนเลยแล้วกัน เฮีย มา เฮ้ยจ้า เฮ้ยมันมูโซเราก็ต้องมูโซสวนอุ้ยเกือบเฮ้ย ฮึบเอ เออ เออไอ้จับผิดตัว ไอ้มูโซหมดโอ้ยละ เอ๊ โอน
You have truly earned your
เออนั่นแหละ เวียง
display will boost the
ไปโอ้ยท่าซ้ายไม่โดน เอาอีกไปไหนอะหมูน้อย เวียงตายไหม ไม่ตายเว้ยเด้ย เฮ้ยจ้า แตะ เออเรียบร้อยแล้วเว้ย วู้ เจ๊ ของกินของกินเฮ้ย มาเจ๊ ไปแล้ว รีบตามทัพไป โอ้โหพลังเหลืองพลังเหลือง เจ๊ มันจะมีแหงหัวตุ้นเปล่าวะจำไม่ได้ อ้าวอยู่ข้างหน้านี่เอง รอแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยมาพยศ เดี๋ยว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  มา ฮึบปึ๊บจึ๊บ ไอ้อ้าวมูโซเหรอบังอาจ เฮีย ปัน โคเข้าไป เฮ้ย ฮึบ เอ๊ะ มูโซ มับเข้าให้เหวียง ฮ่า เฮ้ยจ้อ ฮ่า เฮ้ย เออเก้าร้อยห้าสิบ <laughs> เอาซิเอาซิ โดน มับเข้าให้เหวียง เรียบร้อยจ้า <laughs> แห่หัว เจ๊ จ้อ ตึ้ม ไปต่อ รีบไปให้ไว ศัตรูแม่ง ดักตลอดทาง ไม่ได้ดักตลอดทางวิ่งตามมาทัน เย้ มา สองตัว ไม่ต้องสน ไปเลยจุดสีเขียวๆนู่น โอ่ง เอ้ยตีไม่โดน เย้ได้แจกันเว้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าไปเลย โหอีกไกลเลย จะใช้อีกทีก็เสียดาย มาแล้วจ้า เฮ้ยพวกนี้กำลังทำร้ายชาวบ้านบังอาจ อืมต้องโดนประหาร เฮ้ยโช จุลง ฮึ ฮ่า โดน เฮ้ย จ่อ ฮึบ เออโอ้ยไม่โดน
Show the enemy no mercy.
เอ๊ะเล่นท่าได้แล้ว
With the most
<laughs> ศัตรูมีแค่ตัวเดียว เอาสิ เฮ้ย มับเข้าให้เหวี่ยงทิ้ง ฮ่า เอ๊ะเก็บของ <laughs> เหวี่ยงทิ้งแล้วก็ต้องตามไปเก็บของ จ้อเฮ้ย โดน เออท่าจับเลยดีสุดแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยจุบ เอ๊ะโอ้โห โดนตีแม่งแทบกลับบ้านเกิดเลยทีนึงโอ้ยลิ้นรัว โดนตีทีนึง แทบกลับบ้านเกิดเลย เอ๊ะ พวกบอทแม่งตีแรงมาก เรียบร้อยจ้า ตัว เฮ้ย เฮ้ยชุดเกราะโอ้โหโหโหเจ็บ เฮ้ยจ่อ เออแล้วเตียวเลี้ยวมันหายไปไหนวะ เรียบร้อย โอเค
You have truly earned your reputation.
เออนี่เตียวเลี้ยว
Such a display will boost the morale of our
โอ้โหหนึ่งพันตัวเอาโจโฉ ย่อโดน
You deserve
มับเข้าให้
valor, but you have chosen the wrong side.
ย่อ เจ้าสมควรได้รับคำชื่นชมสำหรับความกล้าหาญของเจ้า เฮ้ยย่อ เฮีย นี่แหละนักรบผู้ยิ่งใหญ่
Are a match for mine.
เฮ้ย เฮ้ยมูโซกูก็มูโซบ้าง <laughs> เอาสิเอาจับไม่โดนเดี๋ยวไม่เป็นไร เฮีย โอ้โหแม่งเกือบตาย จับมับให้ มันมีพ่อนักธนูอยู่นี่วะ เวเรา ไอ้ ต้องรีบจัดการโจโฉ เฮ้ย อยู่ไหนเอาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหกว่าจะรอด เกือบตายเลย
I will accede to your might for now.
เออ หากยอมจำนนต่อพลังของเจ้าในครั้งนี้แหละ แต่ครั้งหน้าจะเจอกัน
Walk away.
เจ้าไม่รอดแน่